เขมรแบนไทยไม่ไหวแล้วค่ะโวย Caltex ในกัมพูชากำลังจะกลายเป็นกิจการของคนไทยค่ะ ดิ้นเปิดต่อกว่าอีก100แห่ง หลังจากการประกาศซื้อหุ้นเชฟรอนฮ่องกงของบางจากนะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยยังคงแบรนด์ของสถานีบริการน้ำมัน Caltex เอาไว้ ชาวกัมพูชาโวยปั๊ม Caltex ในกัมพูชาค่ะกำลังจะกลายเป็นกิจการของคนไทยไปแล้วค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2519 คลิปโพสต์รายงานว่าปั๊ม Caltex ในกัมพูชาค่ะ ออกมาประกาศแล้วว่าสถานีบริการน้ำมัน Caltex กว่า 100 แห่งทั่วประเทศกัมพูชา จะยังคงดำเนินการธุรกิจตามปกติ แม้ว่าเชฟรอนฮ่องกง ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊ม Caltex จะขายหุ้นให้กับบางจากไปแล้วก็ตามนะคะ โดย Caltex กัมพูชาค่ะระบุในแถลงการณ์ว่าเราขอชี้แจงว่าการขายหุ้นของเชฟรอนฮ่องกงให้แก่บางจากนั้นไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อเครือข่ายของ Caltex ในกัมพูชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความเป็นเจ้าของ การจัดส่งน้ำมันเชื้อเพลิง หรือการบริหารจัดการแบรนด์ก็ตามค่ะ พร้อมระบุด้วยว่าการดำเนินงานต่างๆยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และธุรกิจยังคงดำเนินการตามปกติทุกประการ โดยสถานีบริการน้ำมันกว่า 100 แห่งของบริษัทค่ะ ยังคงมีการเปิดให้บริการและดำเนินงานได้ตามปกติ คลิปโพสต์รายงานว่าการขายกิจการของ Caltex ฮ่องกงให้แก่บางจากในครั้งนี้ เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังคงมีอยู่ระหว่างกัมพูชาและไทย โดยชาวกัมพูชาบางส่วนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการใช้แบรนด์ที่มีความเชื่อมโยงกับประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้นับตั้งแต่เหตุปะทะตามแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ทำให้รัฐบาลกัมพูชาประกาศห้ามนำเข้าสินค้าบางอย่างจากไทย ได้แก่ผักและผลไม้ น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซ นอกจากนี้ยังมีกระแสเรียกร้องให้คว่ำบาตรธุรกิจต่างๆของไทยในกัมพูชาอีกด้วยค่ะ ล่าสุดเพจทำไมถึงเจ๊งได้โพสต์ข้อความระบุถึงประเด็นดังกล่าวนะคะ ซึ่งกล่าวว่าชาวกัมพูชาเนี่ยโวยค่ะ ปั๊ม Caltex ในกัมพูชากำลังจะกลายเป็นกิจการของคนไทย มีเนื้อหาข่าวจริงรายงานออกมาค่ะ ว่าบางจากจะเข้าซื้อกิจการเชฟรอนฮ่องกง ซึ่ง Caltex เป็นหนึ่งในสถานีบริการน้ำมันค่ะในเครือของเชฟรอน และมีสถานีให้บริการในกัมพูชามากกว่า 100 สาขา ส่งผลให้ตอนนี้ชาวเน็ตกัมพูชาโพสต์สอบถามว่า นั่นเท่ากับว่า Caltex กลายเป็นปั๊มน้ำมันของคนไทยไปแล้วใช่หรือไม่ โดยในตอนนี้ทางแบรนด์ได้ออกมาแถลงนะคะ ว่าการเข้าซื้อกิจการดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบใดๆค่ะกับการใช้บริการ และคุณภาพ Caltex ยังพร้อมให้บริการเหมือนเดิม ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเข้าซื้อกิจการ เพื่อควบรวมกิจการของบริษัทแม่ค่ะ ไปไปมามาผู้เข้าซื้อกิจการ กลับไปเป็นกลุ่มบางจากของไทย ที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับน้ำมันมาตั้งแต่ปี 1980 มีการจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนในประเทศไทย มีผลประกอบการที่ดีมาโดยตลอดค่ะ แต่ประเด็นของชาวกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพหรือความน่าเชื่อถือของผู้ลงทุนรายใหม่ แต่เป็นเรื่องของนโยบายการแบนสินค้าจากไทย โดยในธุรกิจเชื้อเพลิงและพลังงานของปตท.
หรือ PTT ก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่มีการปะทะกันครั้งแรกจนถึงตอนนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งที่ชาวกัมพูชากำลังโวยกันอยู่นะคะ ก็คือยังเหลือทางออกอะไรให้คนกัมพูชาอยู่บ้างค่ะ ซึ่งจากข้อมูลพบว่าเหลือที่ปั๊มเป็นของคนกัมพูชา 100% ชื่อว่าโซคิเมกแก๊สค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ากลุ่มบริษัท OR ของไทยให้ความสนใจกันอยู่นะคะ
ถ้าคุณไม่อยากตกข่าว ถ้าคุณอยากเห็นมุมที่สื่อกระแสหลักไม่พูดถึง และถ้าคุณชอบข่าวที่รวดเร็วและตรงประเด็นแบบไม่ต้องอ้อมค้อม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง PEAK Time และ Peak N ของเราด้วยนะคะ